สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงจะขอนำเสนอเรื่องการ CF ของคือการปฏิบัติธรรม ทำอะไรที่ใจเป็นสุข นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมตามจริตของคนในยุคนี้ และคนที่บ้านของลุงแดงคุณครูปอลินวงศ์ใหญ่ ลุงแดงก็เพิ่งรู้ว่าเธอมีสมบัติที่ F ไว้ เยอะแยะมากมายที่ห้องแต่งตัว ซึ่งลุงแดงก็ไม่เคยได้มาดู วันนี้จึงเดินขึ้นมาดูจึงได้รู้ว่า โอ้โห นี่คือสัจธรรมที่การได้เกิดเป็นคนของเรานั้น หน้าที่หนีทุกข์ไปหาสุข แต่คนส่วนใหญ่หนีทุกข์ที่เราสร้างเองก็คือทุกข์จากการ แสวงหาความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม แล้วก็เอามากองไว้เต็มไปหมด แม้แต่ขณะสวดมนต์ ก็ยัง F ของไปด้วย นี่แหละครับ มนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้
ความจริงคุณหนูคิดว่ามันอยู่ตรงนี้มันมีนิดเดียวใช่ไหม แต่ความจริงอ่ะ มันถูกซ่อนเร้นไว้อยู่ไงเนี่ย ถูกซ่อนแบบ เหมือนมันไม่ใช่นิดเดียวไง มันเหมือนนิดเดียวที่ F มา ส่วนเดือนที่แล้วอยู่บนบ้านอยู่แล้วค่ะ มาทุกวัน นี่ก็มาอีกค่ะ มาทุกวันอะค่ะ ก็คือมันตั้งแต่เปิดเทอมนะคะ ชีวิตมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครพูดด้วย ก็เลยพูดกับแม่ค้าออนไลน์ไงคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ มีบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะก็มันลำบากมากอะค่ะ ลำบากที่ต้องขนขึ้นบ้านอีก ปิดเทอมเป็นเหตุสังเกตได้ ปิดเทอมเป็นเหตุ
ดังนั้นในยุคโควิดกำลังมาถึง อย่าลืมนะครับ ละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบาน ทำอะไรก็ได้ ให้ใจเป็นสุข แม้แต่วันนี้จะติดโควิด ก็เตรียมใจไว้เลยว่า สักวันกูต้องติดโควิด สักวันกูต้องติดโควิด เมื่อติดเมื่อไหร่ดีดนิ้ว ป๊อกกูว่าแล้วกูต้องติดโควิด นี่ก็คือการไม่ประมาทกับความตาย ทำอย่างไรก็ได้ ก่อนตายให้ใจเป็นสุข จิตสุดท้ายท่านขึ้นสวรรค์แน่นอน ก็ขออนุญาตเอาความลับของคุณครูปอลินในห้องสะสมความสุขที่เป็นสิ่งสมมุติทั้งหลาย ให้ทุกท่านได้เห็น แต่ไม่เป็นไรนะครับทำใจให้เป็นสุขณปัจจุบัน ชีวิตก็จะมีความสุขในอนาคตแน่นอน อย่าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา อย่ากังวลใจกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบาน นั่นแหละครับ ท่านปฏิบัติธรรมแล้ว แล้วท่านก็จะแคล้วคลาดจากโควิด -19 นะครับ และอย่าลืมโควิด -19 ก็เป็นแค่โรคติดต่อ โรคติดต่อจะไม่ติดต่อ หากเราเลิกติดต่อกันสักพักหนึ่งนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันครับ พี่น้องชาวไทยครับ